ว่าลูกไม่เป็นไรนะลูกนะ บนเวทีปล่อยจอยม่วนจอยไปเลยลูกล่างเวทีเดี๋ยวแม่กับแม่เนี่ย
เออ เออ
จะ
จัดการกันเอง
จัดการกันเองลูกอะไร
เออ
เออ
อย่างงี้ค่ะ
มันมีแอบใจเสียบ้างไหมอาย
แต่เมื่อแต่เมื่อวานแม่ทำหนูใจแป้ว
เออ เออ
คือใจตรงตะตุ่มเอาไงว่าพรุ่งนี้ เอาไงดีแต่ก็คุณแม่ก็สามารถกู้ชีวิตมาให้ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะลูก
อ๋อกอบรับจะกลับมาได้
เออ
เอ
เออ
เออเพราะว่าลูกสาวบอกไว้ว่าอยากตอบคำถามมาก
อ
ไม่รู้ว่าจะได้
เออ
ว่า
ตอบหรือเปล่า
เออ
เออก็
แล้วพอมีได้ตอบแล้วเป็นไง
เป็นไงคะคุณแม่มาถามหนูใช่ไหม
ฮะ
อ่า
รู้สึกว่าดีใจค่ะได้เหมือนได้แบบว่า เราเอาตัวเราออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่า โอเคเรามีความคิดแบบนี้นะ แล้วก็ทุกคนนะขำลั่นฮอเลย
อืม
เออ
สรุปว่าเป็นความคิดที่น่าจะดีอยู่นะแม่
เออ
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 บอกได้ไหม
เออ
หมดไปเท่าไหร่
อะไรแม่นับนิ้วกันก่อนนะแม่นะ
อ่ะนับนิ้วอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ
ร้อยสิบร้อย
อ๋อจิ๊บจิ๊บเออ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ รู้สึกจะแปดหลัก
แปดหลักค่ะ
เออแปด
เออ
แปดหลักนี่คือเฉพาะ
หลักเอง
Popular Vote หรือว่ารวมทั้งหมด
ปออ่ะ popular vote เนี่ยครึ่งหนึ่ง popular vote ก็ประมาณห้า
อ่า
เดี๋ยวอุ้ยถ้าพูดไปเดี๋ยวเขาว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้คือบูมต้องบอกก่อนนะคะว่าเออประมาณอ่ะโหวตโหวตประมาณห้าล้านอย่าง
ยายาอ่ะ เออ เออ
อ่า
นี้ดีกว่า แต่ห้าล้านเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเป็นเงินอ่ะเป็นเงินลุงลุงป้าป้านานาอาอา
ใช่แล้วก็มีเงินของด้อม
ดอมด้วย
มีเงินของด้อมด้วย
ด้วยแล้วแม่บูมด้วย
เงินของบูมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าการประกวดแต่ละครั้งเนี่ยถ้าอันนี้เราทำตามกติกาทุกอย่างเลยนะคะเราโหวตถูกต้องนะคะ
เออ
เราโหวตถูกต้องทำตามกติกาทุกอย่าง ก็อย่างที่บอกค่ะว่าอยากจะให้คนที่เรารักเนี่ย
อืม
ไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม
ก็เลยแบบ
อ่ะ
เขาบอกว่ารอบนี้คือเหมือนแบบเปย์หนักมากจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนล่าสุดหลักล้านละคร
ใช่
ใช่ค่ะ
เออก็เป็นคุณน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณน้าคุณป้าค่ะ
อืม
ก็โยนสลิปกันหนักหนักครับ
อืมก็ ใช่
อืม
คือโยนน้อยแต่ว่าโยนเยอะฮะ
เออ
ตื่นเลย
และที่ถึงมีป้าเขาก็เซอร์ไพรส์ด้วยป้าบอกว่าถ้าเกิดเข้ารอบสิบเขาจะให้หลานหนึ่งล้านบาทแล้วเขาก็เตรียมมาแล้วด้วย
อ่า โอ้ย
เออเห็นไหม
พูดเดี๋ยวก่อนนะการที่เราออกมาประกาศแบบนี้คือเหมือนเราป้องกันดราม่าให้น้องปะก็คือก็คือเหมือนฉันเปิดเผยเลยว่าฉันเข้าเพราะอะไร
เออ
บอกเลยบอกเลยเราก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็คือกติกาเขามีให้
เออ
คือกกติกาเขามีให้ทำแบบนี้อะค่ะ
ทำ เออ
ก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็
เออ
เออ
ทำถูกต้องตามกฎกติกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกอะว่าเวลาที่เราเราแบบเราเห็นศักยภาพ
เออ
เราเห็นความที่ความตั้งใจของเขาถ้าเขาไม่ตั้งใจเลยเอาตรงๆนะ
อืม
ก็ไม่โหวตให้
เออ
ถ้าแบบว่าล่อๆแล่ๆซ้อมเดินก็ไม่ซ้อมเดินแบบว่าทำตัวชิลเอาตรงๆนะถ้าไอทำตัวชิลอะพวกบุมก็จะไม่โหวตให้กัน
เออ
อ่ะ
แต่เนี้ยเราเห็นความตั้งใจความพัฒนาเวทีแรกค่ะ
อืม
อันนี้เวทีแรกนะ
อืม
เวทีแรกแล้วก็โอ้โหแบบว่าเห็นความตั้งใจเห็นความไม่หลับไม่นอนเห็นความพยายามอย่างนี้ดีกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราโหวตไปไม่เสียดายตังค์เลย
อืม
แล้วอายเองอะจะรับมือกับหลังจากนี้ยังไง เพราะอยากก็ต้องตั้งฉายาให้เราแน่นอนแหละ
เออ
มันต้องมีแน่ อาจจะมีคนตั้งฉายาว่าเราเข้ามาเพราะเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
เออ อ่ามันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
เออก็โดน
ก็เพราะว่าองค์กรเรารักเงิน
เออ
เราองค์กรแจ้งแล้ว
<laughs>
เอ
ใช่
แล้วหนูก็ทำการกติกาทุกอย่าง แล้วก็หลังจากเนี้ยก็พร้อมทำงานเต็มที่เต็มร้อยค่ะใช่
บูมแล้วบางคนก็มองว่า การที่เธอทุ่มขนาดเนี้ย มันคุ้มเหรอเอาจริง
คือจริง ๆ มันเอาตรงๆมันจะไม่เสียใจถ้าได้ทำวันนี้
อืม
ดีกว่าจบการประกวดแล้วแล้วมานั่งคิดว่า ไม่น่าเลยวันนั้นน่าจะโหวตให้วันนี้น่าจะเติมไปอีกสักหน่อย คือมันมาขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่านี่เต็มที่ไปเลยลูก
เออ
เออ
สำหรับคนที่เรารักเนาะมันไม่มี
เออ
ใช่ไม่มีคำว่าแพ้
คำว่าแพงค่ะ ทุกอย่างเท่ากัน
เออ
เอ อ
คืออันนี้คือคือ
แล้วรางวัลล่ะแม่
เออ
เราวันแม่ขอขอแบ่งด้วยนะ
เออ
หลายคนเขาแซวไงว่า
คุณเล่นเอาไปเลยลูก
ทุ่มห้าอ่าทุ่มแปดหลัก แต่เงินที่ได้รับคือห้าหมื่นบาท
บาท
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเอา
คือ คือคืออย่างที่บูบอกว่าหลังจากเนี้ย มันจะได้มากกว่านั้น มันตีเป็น
เออ
อ่
มูลค่า
เออ
า
ไม่ได้
เออ
เออ
เงินสิบล้านที่ลงไปอ่ะเดือนเดือนสองเดือนอาจจะได้คืนเราก็ได้
มันตีมูลค่าไม่ได้
เออ
อะไรอย่างงี้ เออ
บอกแล้วว่าหนูอยากทำงานในองค์กรบอกแม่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 ๆก็ดันเต็มที่หนูก็ไม่คิดว่าจะใส่โอ้โห
เออ คุณคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างพอไปเห็นภาพลูกเรายืนสิบคน
ก็รู้สึกแบบ
เข้าทีมมิสแกรนด์ปีนี้
ชื่นใจแล้วนะคะก็ถือว่าส่งเขาให้ถึงแบบฝั่งฝันแล้วก็คือมันก็คือสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วก็คือเราคิดกันไว้แล้วว่าถึงไหนถึงกันอยู่แล้วสำหรับลูกเนาะลูกสาวคนเดียวก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อืม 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 หลายๆคนชื่นชมด้อมเรามากเลยพอเวลามีคนไปคอมเมนต์ถามว่า
ค่ะ
ทำไมชัยนาทได้โหวตสูงจังก็จะมีการแค่แบบไปเชิญชวนเข้าด้อมอยากรู้ว่าแบบน่ารักยังไงให้มาเข้าด้อมเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงหมายถึงว่าเชิญเข้าด้อมใช่ไหมคะ
ใช่ไม่มีการแบบไปไป
ไม่แบบไม่มี
ไม่
ต่อล้อต่อเถียง
ประกอบต่อไม่
เหวี่ยงไม่
อะไรอย่าง
เหวี่ยง
วีนใช่
เงี้ย
ไม่วีอะไร
ไหม
ว่าทำไมชัยนาทได้โหวตสูงจังอะไรอย่างเงี้ยคือเขาชมเขา
อย่างเงี้ย
เขาชมอ๋อค่ะ
ชื่นชมอืม
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้องอายนะคะแล้วก็ด้อมของเราเป็นด้อมที่น่ารักนะคะ มีแต่ความบันเทิงนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าด้อมก็เข้ากันมาเยอะๆนะคะ
เปิด QR code ค่ะมี
อ่า
เออ
เออ
QR code
เออ ก็คือก็คือก่อนหน้านี้เอาต้องเอาต้องบอกตรงๆว่าก่อนหน้าเนี้ยด้วยความที่แม่ไม่เคยเจอเนาะบางทีมันก็จะมีดราม่าเยอะ
ค่ะ
แรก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 
มากแรก ๆ รับไม่ได้บูมยังไงดีล่ะลูกบอกว่า
เออ
แม่แม่ไม่ต้องกลัวนะแม่มันก็คือแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วคือ อย่างที่บอกค่ะว่าการที่เรามีตำแหน่งละตอนนี้เรามีตำแหน่งใหญ่ขนาดนี้ละเราต้องรับมือตรงนี้ให้ได้
เออ เออ
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครในประเทศไทยเอาตรงๆนะแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะคุณยังมีคนไม่ชอบ
เออ
ไฟดับ
คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี เพราะฉะนั้นเราจะเป็นดาราแล้วนะลูกนะ
ว้า
เออ เราก็ต้องทำตัวให้ชินนะลูกนะเออ
ๆได้ดราม่าได้
มงกุฎอยู่บนหัวแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
เขารู้สึกยังไงบ้าง
เราจะผลักดันลูกเรายังไงต่อเราวางแผนยัง
เออเราจะปักตอนนี้มงลงที่หัวแล้วเนี่ย
มองลงที่หัวแล้วเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าตอนนี้ทางบริษัทเธอกับคาก็เปิดเป็นเอเจนซี่
อ่าขายต่อแล้วขายของแล้ว
เออเปิดเปิดเป็นเอเจนซี่แบบว่าจัดหานักแสดงด้วย
เออ เออ
แล้วเราก็มีลูกค้าในมือเยอะอย่างนี้
เออ
เราก็ต้องบอกก่อนค่ะ ดาราท่านแรกนะคะ ก็เป็นอายชัยนาทค่ะ
เออ
เออใก็พร้อมผลักดันค่ะพร้อมผลักดันเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของบูมอยู่แล้วอย่างนี้ดี
เนี่ย
อืม
กว่าใช่
อ่า แล้วอายรู้สึกไงบ้างลูกมงลงหัวแล้ววันนี้
ตอนนี้เหรอแม่รู้สึกว่าตอนแรกนะพอลงปุ๊บนะกระแทกหน้าปัง รู้สึกว่ามันเป็นการต้อนรับแบบดีๆนะคะเออรู้สึกว่าเราต้องดังเปี้ยงแน่เลยเออเพราะว่าดังปังอย่างนี้
เออ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่ภูมิอีกครั้งหนึ่งที่ให้โอกาสหนูแบบยืนอยู่เคียงข้างหนูเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่คือหนูเซอร์ไพรส์แม่ตั้งแต่ตอนที่แม่ไปภูเก็ตแล้วคือบินไปแบบไม่บอก
อืม
แล้วก็ออกมาก็ยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่ ใช่
คืออยู่เคียงข้างกันมาตลอด อ่าเนาะ
มาตลอดแล้วหนูก็สัญญาว่าหนูจะตั้งใจดำรงตำแหน่งให้แบบว่า ไม่ให้ทุกคนผิดหวังค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาทำความรู้จักหนูเข้ามารักหนู ฝากเข้าบ้านด้วยนะคะ
เอ
ขอบคุณนะค
คุณคุณคุณแม่
อ
ะ
พรีเซนเตอร์คลินิกร้านทองไหม
คลินิกยังเป็นลูกไหมเออ
อะไรนะคะอ๋อแน่นอนค่ะ
พรีเซนเตอร์คลินิกร้านทองไหมลูกต้องตั้งหน้าร้านไหม
ทั้งร้านทองทั้งคลินิกนะคะ โอ้ต้องฉ่ำเพราะว่าพี่ป้าน้าอาเนี่ยเขารอแล้ว
เออ
รอมงทองนี้แล้วอ่า
เออ เออ
มงลงเมื่อไหร่ก็สปอนเซอร์ก็มีฉ่ำเลยค่ะ
คุณแม่ คุณแม่คะ ศาลศาลพระภูมิข้างหน้าอะไรยังไงคะ
ยังไงนะคะ
สาเออศาลพระภูมิที่ไปไหว้
เออ
ศาลพระภูมิข้างหน้ายังไงคะแม่ต้อง
มา
ก็อยากอยากอยากจะบอกเลยว่าแม่ถวายนะคะ
ถวายอะไรคะ
เอ่อผลไม้ฉ่ำนะคะ ใบทรงใบสีนะคะพระพรหมแล้วก็เคล็ดลับบอกเลยเหรอ
บอกเลยเพราะว่าเรามงแล้ว
ทางทางสามแพร่งนี่คือหัวหมูได้ได้ทานกันทุกวันสัมภเวสีเนี่ยแม่เลี้ยงอิ่มตั้งแต่ทางสามแพร่งเลยค่ะ
<laughs> เออ
แล้วก็มีนัดต่อนะว่าเออถ้าวันนี้มงลงจริงๆนะมงทองลงอย่างเงี้ยนะ
มีนัดต่อ
ฉ่ำค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดอีกค่ะหัวหมู
เออ
อย่าเจ้าที่ อย่าเจ้าที่เออ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
ขอบคุณ